คนเนี่ยอาจจะขายประกันเนาะครูไม่ได้ขายประกันนะคะ แต่เพื่อนครูหรือคนรู้จักหรือนักเรียนเนี่ยขายประกันเยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าอย่างบางคนเนี่ยขาย เอ ไอ เอ สีแดง แต่คุณเนี่ยไปทำเพจสีน้ำเงินฟ้า กลายเป็นว่าคุณไปขายอยุธยาอไลแอนซ์อย่างเงี้ย นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะตกงานของของอะไรของ เอ ไอ เอ ได้ เพราะคุณดันไปขายนะนะทำโลโก้ทำสีต่างๆในธีมของคู่แข่ง เพราะฉะนั้นนะคะคุณต้องดูว่าคุณต้องใช้สีตาม original ตามต้นฉบับหรือว่าตามบริษัทแม่ที่คุณเป็นนะคะ อันนี้คุณยกตัวอย่างตรงมากเลยนะ จดไว้ค่ะอ่ะนะคะสีเทา เทา ดำ ทอง rose gold metallic เงิน เทา ดำ เงิน ทอง rose gold metallic สีดำ เทา เงิน ทอง rose gold metallic จะบ่งบอกอารมณ์ความรู้สึก ทันสมัย ร่วมสมัย ไม่ตกยุค